สวัสดีครับ ผมอนุชิต Thai Carpenter นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมมี เรียกว่า DIY เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่ามีประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่อ่านตอนนี้ น้ำกำลังมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านอยากจะทำพายใช้เองก็ลองเป็นไอเดีย ไม่จำเป็นต้องเหมือนผมเป๊ะ แต่หลักการคล้ายๆนี้ก็ได้ เดี๋ยวไปดูในคลิปนะครับว่าทำพายนะครับพายใช้เองกันนะครับลองไปดูในคลิปครับ ครับอันนี้ก็จะทำเป็นด้ามนะครับ อันนี้มีปลายด้ามก็จะคล้ายๆจับให้เต็มมือหน่อยนะครับ ตรงนี้ยังเป็นเหลี่ยมอยู่นะครับ นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่ง วันนี้ผมก็จะเสียบเข้าไปใน ใบพาย อันนี้เป็นอะคริลิก สีขาวขุ่นก็เสียบเข้าไปสักประมาณนี้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ครับเดี๋ยวเสียบเข้าไปสักประมาณนี้ นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะผ่าเสียบอะคริลิกเข้าไปนะครับ เสียบใบพายเข้าไปนะครับ อย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ ครับตัวนี้เป็นตัวต่อนะครับสำหรับชุด 2 in 1 ที่ตัดองศาแล้วก็เป็นเลื่อยได้อันนี้ก็คือแขนสำหรับตัดองศานะครับ ถ้าเราจะปรับเป็นเลื่อยเนี่ยแล้วผมก็ยกขึ้นมาได้นะครับเนี่ยครับปรับความสูงได้นะครับ ถ้าท่านยังไม่เคยดูนะครับแต่ผมจะใช้เราเตอร์วันนี้ก็ถอดออกมาได้นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลบมุมโค้งตรงนี้นะครับลบให้เป็นเหมือนครึ่งวงกลมไปเลยก็ได้ครับแต่ว่าวันนี้เราแนะนำดอกกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เนี่ยดอกสำหรับตีเราเตอร์ที่เป็น R ต่างๆ R เล็กๆนะครับ R14 เนี่ยหรือว่า2หุ่นนะครับ R เล็กๆเนี่ยนะฮะ ขอบ R หรือว่าลบมุมตรงนี้เล็กๆนะครับ ก็หรือว่าจะเป็น 3/8 ก็คือ R 9.5 นะครับก็มาแล้วเช่นกันนะครับเนี่ยฮะมาแล้วบางท่านถามหา R ขนาดนี้กำลังสวยอย่างเงี้ยฮะมีปลายลูกปืนด้วยนะครับลูกปืนก็ทนอยู่นะครับรุ่นนี้ นะครับมาแล้วนะครับอย่างนี้ R 220 บาทเนี่ย R 3/8 R นิยมตรงนี้นะครับ R เล็กๆเล็กนิดเดียวก็ 1/4 แล้ว2หุ่นตรงนี้ครับ ก็เนี่ยฮะเริ่มต้นที่200 บาท200แล้วก็ไล่มาเนี่ยฮะ ครึ่งนิ้วก็240 3/4 ก็280เนี่ย1นิ้วก็ไล่มานะครับ ไล่มาก็จนถึงตัวนี้ครับใหญ่อย่างเงี้ยอันนี้คือ รุ่นนิ้วครึ่งนิ้วครึ่งหมายถึง diameter นะครับแต่เดี๋ยวผมจะลงขนาดระยะตรงนี้ถึงตรงนี้ให้ในแบบนี้ฮะก็มี ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาดอกนี้ตีนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราปรับตัดองศานะครับข้อดีของที่เป็นเลื่อยแล้วตัดองศาได้ก็ตรงนี้แหละครับ ก็สามารถปรับได้ ถ้าเราไม่อยากพลิกชิ้นงานเราก็หมุนตัวฐานเครื่องแทนก็ได้นะครับเนี่ย ครับเดี๋ยวมาขัดซะหน่อย ครับอันนี้ผมใช้เทคนิคเสียบ ตัดลงไปทีนึงก่อนนะครับตัดองศาอย่างเงี้ยลงไปทีแล้วก็เอาอะคริลิกเสียบลงไปแล้วก็อันหนึ่งนี้เสียบเข้าเป็นไกด์นะครับแล้วเราก็เอียงองศาตรงนี้เดี๋ยวผมจะปาดตรงนี้เอียงนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นะครับปาดเอียงนิดนึงนะครับเสร็จแล้วตรงนี้เรามีตรง center ครับแล้วก็พลิกมาอย่างเงี้ย ก็จะได้องศาเดิมนะครับ เนี่ยครับก็จะเอียงนะครับเนี่ยเอียง อาจจะแต่งเล็กน้อยนะครับ ครับอันนี้ใบพายเป็นอะคริลิกมันอาจจะอ่อนไปนิดนึงนะครับถ้าเกิดจะเป็นไม้ก็ได้นะครับหรือว่าให้หนากว่านี้เบอร์ผมไปหาวัสดุเหลือใช้มา อันนี้ก็ไม้อันนี้ครับอันนี้แต่งแล้วก็เดี๋ยวเสียบเข้าไปแล้วเสร็จแล้วเนี่ย นะครับเดี๋ยวเราก็ ทำการยึดเข้าด้วยกันนะครับร้อยน็อตเลยก็ได้ครับจะเป็นเอาเป็นสแตนเลสหรือว่าอะไรก็ได้ ร้อยอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะ อันนี้ก็จะแข็งแรงขึ้นตรงนี้ก็ มีตรงนี้ปลายก็มีจับด้ามนิดนึงนะครับ นะฮะ ตรงนี้ก็ พายได้ อันนี้ก็เป็นการเรียกว่า ประยุกต์แล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆผมก็มีเรืออยู่ยังเหลือเรือทีนี้ว่า พาย ให้เขาไปซะแล้วเดี๋ยววันนี้ทำพายขึ้นมาใช้เองนะฮะ เผื่อถ้าไปประยุกต์นะครับเหลือตรงนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับตรงนี้ก็คงจะจบคลิปวันนี้แหละครับเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆเผื่อท่านจะไปประยุกต์ใช้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพายครับดูไอเดียว่าการใช้เครื่องมือต่างๆของเรานะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม